สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Close Friend React เย้อ่าวันนี้เราจะมา
คอเซรีแอ
React เพลงอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงกั๊กของ BUS ค่ะ
เออ
มีหรือเปล่า มีแฟนคลับน้องบัสอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อ่า
เอ อ ตัวตรง เอ้ย ตัวตึง
ซึ่งเพลงนี้ออกมานานหรือยังนะ
ออกเมื่อวานค่ะ
อืม
อืม
เพิ่งออกเมื่อ
ปล่อยใหม่ล่าสุด
ใช
วาน
่
อ่ะเดี๋ยวให้น้องพลอยเล่านิดนึงว่าเพลงนะเป็นเพลงอะไรยังไงบ้างเป็นซิงเกิลเลยไหมหรือว่าเป็นเพลงอะไร
อ๋อ ก็คือเพลงนี้นะคะ เพลงกั๊กเนี่ย อันเนี้ยเป็นเพลงที่น้องบัสไปร้องเพลงประกอบซีรีส์ ชื่อซีรีส์ว่า GELBOYS สถานะกั๊กใจค่ะ
แล้วผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ
ก็คือเป็นพี่บอสกูโนนะคะ ก็คือจะเป็นผู้กำกับของแปลรักฉันด้วยใจเธอ แล้วก็วิมานหนาม
เอ
อ่
เลย
อ
โป
า
คือเขาก็จะอยู่ในเครือเดียวกัน
รไฟล์ดี
อ่า
ใช่
ซีรีส์เขามีปล่อยมาหรือยังนะ
คือซีรีส์ตอนนี้ยังไม่ฉายนะคะ แต่ว่ามี trailer ออกมาให้ดูแล้ว ใครสนใจก็แบบไปหาดูกันได้ ก็ปกติเราจะเห็นว่า Close Friends เราจะ react เพลงเกาหลีอะไรแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยจะเป็นแบบเพลง T-pop แบบว่าแรกๆเลยที่เรา react แล้วก็ขอออกตัวก่อนว่าจริงๆเป็น BEUS ค่ะ ก็คือเป็นชื่อแฟนคลับของน้องบาสนั่นเอง
อ่า
แล้วก็ main หลักจะเป็นน้องเน็ก
อ่
เอ
เออ
า
ซึ่งแบบคือเพลงอะยังไม่ได้ดูแต่ว่าเราอะแอบเห็นแล้วว่าเฮ้ยหน้าปกเพลงเนี้ยมันเป็นแบบน้อง
อ
Next ด้วย ก็คือแบบเออไม่รู้อะไรยังไงเดี๋ยวแบบมาดูกัน
น้องเนี่ยเขาขึ้นขึ้นปกเหรอ
เป็นพระเอกหรือเปล่า
เออใช่น้องเน็กแบบว่าขึ้นปกแล้วแบบอยากดูมาก
อ่ะเดี๋ยวถามเยหลิวกับเยเตอร์ก่อนว่าใครเป็นเมนชอบชอบใครหรืออะไรยังไงบ้าง
เออจริงๆ คือฉันก็ไม่ค่อยได้ติ่ง T-pop แล้วก็แต่ว่าถ้าถ้า
หรอ
<laughs> ไม่น่าเชื่อถืออีกละอ่ะโอเค ก็ถ้าถ้าบัสอะก็ก็ไม่ได้มีปักเมนใคร แต่ว่าที่ที่ชอบก็จะมีน้องเอเอมีมาคีแค่นี้แหละ
โอเคส่วนฉันก็ไม่ได้ตามบัสขนาดนั้นแต่ว่าก็พอรู้จักบ้างก็จะมีอาอย่างพีมวสุเนาะมีเน็กมีไทยอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยส่วนตัวที่แบบว่ารู้สึกว่าจะแบบชอบหรือว่า bias เป็นพิเศษก็จะเป็นจัง
อ่
อ่
อ่า
า
อ่าจังหรือเออจังจัง
า
จังจัง
อ่าโอเค
เพราะเพราะ
พอรู้สึกว่าเออสไตล์การเต้นของน้องค่อนข้างแบบเท่อะคือน้องยังเด็กแต่ว่าแบบพอเต้นแล้วแบบดูหล่อเลยอะไรเงี้ยเป็นพี่จังเลยอะไรเงี้
อืม เ
เอ
ย
พอเต้นปุ๊บก็
ออพี
อ
กลายเป็นพี่จังเลย
ทีพีที
อะไรยังไงก็จะรอดูว่าจังจะเป็นยังไงในนี้แล้วก็ชื่อขุนพลด้วยปะ
ไปดูกันเลย
ใช่ขุนพล
อ่า
ใช่สุดหล่อไม่จบ
เฮ้ยโจ
นึกนึกออกมาทีละ
เออไม่จบ
ก็ไม่จบอะ
คน
ครบคือครบทั้งวงนะตอบนะถ้ามีอะไรหรือคือครบทั้งวงแล้ว
เขาทั้งวง
ก็เออนั่นแหละพอหอมปากหอมคอ
เออ
อะไรอย่างนั้น
อ่ะน้องพลอยพร้อมหรือยังจ้าอันอัน
พร้อมแล้วค่ะ
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นพร้อมพลอยละ
อย่าอั้นลูกอย่าอั้น
เออโอเคไปดูกันเลยจ้า
โอเค
โคตรหนุ่มญี่ปุ่นเวอร์
อันนี้จะเป็นแบบว่านักแสดงซีรีส์
อ๋อนักแสดงซีรีส์
สี่คนเลยปะ
ใช่ อันนี้เป็นแบบสี่คนหลักที่เป็นนักแสดงซีรีส์ อะไรน้องบัสอยู่ในกระเป๋าเหรอ
ไม่สวยเธอ
โอ้
โดนดูด
เธอต้องสวยมาก
น้องเน็ก
เสื้อเหลืองใช่ปะ
ใช่เนี่ยน้องเน็ก
สดใสมาก
อืม โอ้ยน่ารักอ่ะ
สดใสอะ
อุ้ย
colorful มาก
อุ้ยนี่ไงพี่น้องพิมพ์
ว้ายน้องพิมพ์ อุ้ยมาคิด
มาคิดนะ
อุ้ย
อุ้ยเล็บสวย
อุ้ย
น้องเอเอเหรอ
อันนี้คอปเปอร์
โอ้ย
<laughs> คอปเปอร์เนาะ
ฉันก็ว่าหน้าคุ้น
อุ้ย
ๆเนี่ยขุนพล เมื่อไหร่ฉันจะเดาถูก
นี่นี่คุณพล นี่ไงน้องเอเอ
เอเอเอโอ้ยเด็กมาก
อาไทย โอ้ยพี่ไทย
อุ้ยหมานาง
โอ้
คอปเปอร์หล่อ
นักแสดงเต้นได้ด้วยเหรอ เลิศวะ
อุ้ย
นี่
นี่ หลีดมือเวอร์ นี่ไงน้องจัง
เอาจังเหรอ
เนี่ยจัง
เอาเนี่ยแหละจังใช่
เอ อ
ใคร
อลันเมื่อกี้อลัน นี่จินุก
จินวุคแฟนฉัน
เอา
ไม่ได้ถามอะค่ะอ๋อ
เอา
ฉันเสนอตัว
ฮะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย
ออกอาการมากนะ
กลั้นกลั้น นักแสดงเต้นเดือดจริงด้วย
อืม
ไม่คิดมันน่ารักอ่ะ
เออ
บอกแบกเนาะ
เอเอ
โอ้ยขนพลหล่อวะ ให้บัตรอ้วนคืออะไรอะ
แฟนฉัน มองไม่ทัน อุ้ย
เอ็ม วี ญี่ปุ่นมาก เล็บฉ่ำจังอะ
โอเค
เป็นยังไงกันบ้างเอา
น่าอกประทับใจ
first impression ก่อนกับน้องพลอย
อ่ะ
นางเน็กดีที่สุดค่ะ
เอ
เอา
ดีเลิศ
อ
ที่สุด
ยังไงสิพูด
คืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าซีรีส์อันเนี้ยมันชื่อ GELBOYS ใช่ปะหมายถึงแบบว่ามันเป็นไอเด็กผู้ชายสี่คนเนี้ยแหละที่เป็นแบบว่าหนุ่มเล็บเจลเออมันก็เลยชื่อว่า GELBOYS แล้วแบบคืออย่าง
อืม
เอ็ม วี เนี้ยเนี่ยก็เคยแบบว่าเออเป็น BEUS ไงก่อนดู เอ็ม วี ก็เลยแบบเห็นพวกโปสตรงโปสเตอร์แล้วแล้วแบบเออน้องบัสมันแบบทำเล็บกันทุกคนเลยน่ารัก
คือเหมือนโปสเตอร์เขา represent เล็บด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เหมือนแบบทุกคนทำเล็บ
ให้ก็คือให้มันเข้ากับซีรีส์แหละ
ใช่
แต่ใน เอ็ม วี ก็แบบโชว์เล็บ
แต่เก๋
เออ
เยอะ
นะ
โชว์เล็บแบบตะไบ
คือแบบ
เออรู้สึกว่าเท่เก๋มาก
เล็บ
คือมันเป็น เอ็ม วี ที่เก๋แล้วแบบแต่งตัวกันจัดมากทุกคนแล้วมีความสไตล์อะฮาราจูกุฮาราจูใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันชอบความแบบ colorful เวอร์โคตรล็อกอะดูดิ
วีคอปเปอร์โคตรหล่ออะ
หล่อมากหวานมาก
คือเนี่ยชอบตรงที่แบบว่าเหมือนแบบบัตอะปกติมันจะเป็นแบบเด็กผู้ชายสิบสองคนเท่ๆอะแต่คือแบบเออพอเห็นพวกนางมาทำเล็บกันอะมันแบบสามารถแบบว่า present ได้ว่าเออผู้ชายก็แบบทำเล็บได้ feel นั้นอะ
เออ
อืม
เออก็เลยแบบชอบ
แล้วปกติ เอ็ม วี เขาแบบขายเท่ขายเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าก็แบบมีก็มีน่ารักบ้าง
ก็ก็มีน่ารักบ้างคิดว่าแบบว่าอยู่ที่คอนเซปต์เพลงด้วย
อืม
อืม
อย่างแบบเพลงก่อนหน้าเนี้ยจะเป็น feel แบบเท่ๆเต้นสับๆแบบว่าแต่งตัวหล่อๆ all black เลยแต่ว่าอันนี้จะมาแบบว่าเออน่ารักสดใส
อ่า อันนี้สดใส colorful มาก
ใช
ชอบแบบความชุดแล้วพอปเยอะอันนี้อันนี้ดูมีความแบบเด็กไทยไหม
่
ฉันชอบ costume มากๆอ่ะแบบมันถูกใจว่ะแล้วก็ช่วงหลีดมือนี่แหละ
แต่นะ
หลีดมือมาก
ปัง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 อะไรอย่างนั้น
โตมากับอะไรแบบนี้
ถูก
อืมน้องจัง
เออแต่หนูเนี่ยตอนแรกอะไม่ได้โฟกัสน้องจัก <laughs> แต่พอโฟกัสปึ้งก็แบบอุ๊ยน้องน่ารัก
ไม่ท่อนนางมาตอนนี้พอดี
แล้วแบบฉันอยากรู้ว่าพีมอะตำแหน่งอะไรนะเพราะว่าเพราะว่าตอนแรกที่เปิดมาเหมือนนางจะร้องแล้วฉันรู้สึกว่าน้องก็แบบเสียงน่ารักอยู่
ก็คือเป็น วิน้องพีมเป็น vocal เลย
พิมคือคนไหนอ่ะจำหน้าไม่
เออจริง
พีม
ได้
พีมวสุอะ
คือที่ตะไบเล็บอยู่แบบแรก
ใส่เสื้อสีนะแต่รู้สึกว่าเขาแบบ mix and match เสื้อผ้าได้แบบลงตัว
ๆพีมน่าจะแบบว่า
costume ดี
จับคู่สีแบบ
เนี่ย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 พีม
อ่า
ตอนแรกฉันเข้าใจว่าพีมน่าจะแบบเต้นปะหรือไม่ก็ visual อะไรทำนองนั้น
ลองน้องพีมเสียงดีมาก
ไม่ธรรมดา
คอปเปอร์สีนี้มาทุกทีแล้วแบบ
เอ้ยคอปเปอร์หล่อมาก
หล่อ
ทำทำผมใหม่ไหมหรือว่าสีนี้นานแหละ
คือผมมันน่าจะแบบทำไฮไลท์เฉพาะ เอ็ม วี นี้เลย
อ่า
คือถ้าไม่หล่อจริงเอาไม่อยู่นะคะ
หล่อมาก
เออ
สีเนี้ย
รู้สึกว่าน้องน่ารัก ส่วนในเอแบบเหมือนเด็ก น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
เอาหนูมาหมีอย่าพึ่ง
สิบ
เอเอ
เหมือนแบบสิบต้นต้นเหมือนดื่มนมก่อนนอนทุกคืนอะไรอย่างเงี้ย
เอเออยู่มหาลัยแล
มหาลัยแล้ว
้ว
จบ
เคเคน่ารักมากใครเด็กสุดในวง
แต่ส่วนในวงคือพีม
หรอเด็กกว่าเอเออีกเหรอ
คือนางเกิดปีเดียวกันแต่ว่าคนละเดือนคือพีมแบบว่าเกิดแบบช้าสุด
อ่ะคนละเดือน อืมอืม
อืม
อ่ะซีนที่ชอบหน่อยเร็ว
น่ารักอ่ะ
ซีนที่ชอบฉันก่อนจริงๆคือมีหลายซีนนะที่แบบสะดุดตามากมันจะมีเป็นซีนฉันชอบซีนเต้นซีนนี้ขอฟังเพลงอีกรอบ เออนี่แหละที่มันซูมน้องๆ แล้วก็ค่อยไปหลีดมือแล้วก็แล้วก็อีกซีนหนึ่งที่มันเป็นอ่าซีนแชท
หลีดมือ
ฉันว่ามันปั่นดีว่ะ
อ่านไม่ทันอ่ะ
ฉันแบบคือฉันคือฉันพยายามแบบอ่านแชทอยู่แล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมันดูแบบ
อ่านไม่ทันเร็วมาก
ปุ๊บปั๊บ
เออนางแบบแทรกกิมมิกด้วยนะ
น่ารักชิคุบุเวอร์
อ๋อแฟนชาน่ะนะ
เออแฟนชาน
เอออ่ะแล้วบีอาร์เธอชอบซีนไหน
พี่เตยกันนะ
ชอบที่มีน้องเน็กจบ
<laughs> อย่าพึ่ง
อ่ะฉันก่อนก็ได้ ฉันน่ะชอบก็ชอบซีนเอเอรู้สึกว่าเอเอน่ารักมากแต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือเนี่ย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 เออรู้สึกว่าน่ารักคนคนกลางคือใครขุนพลเหรอ
โอ้ ฮาร์ดปะฮาร์ด
รู้สึกว่าหัวใจมันเด้งออกมาน่ารักแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
เอ้ยชื่อฮาร์ดด้วยไงแล้วมีหัวใจเด้ง
อ่าเขาน่ารักเนาะกิมมิกอะไรแบบเนี้ยน่ารักเอเอไปไหนล่ะลูกแม่ฉากที่เอเอใส่หมวกอะ
นี่นี่นี่เมื่อกี้เลยอุ้ยเนี่ย
ใช่ฉากเนี้ยแหละ
มาหมีหยุดิ
ดูแก้มด โอเค
มาหมีหยุดค่ะ
ตอนที่ชอบฉากนี้กับฉากที่แบบมีหัวใจออกตรงน้องฮาร์ดโอเค
อ่ะส่วนก็แน่นอนว่าเป็นซีนของน้องเน็กค่ะ
พลอย
น้องเน็กเต้าอัน
เนี่ยมันมีอันนึงของน้องเน็กที่แบบเออน่ารักมากอันเนี้ย เนี่ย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 เห็นว่ามันเป็นแบบว่าแกลเลอรี่แบบว่า
อันที่มัน อ่าแกรี่น้องเน็กอะเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูดีน่ารักมากไม่ได้เป็นมัมหมี
มาหมีอีกแล้ว
มันดูดื้อน้องเน็กอะ
ไม่ได้เป็นมัมหมีนะคะแต่ว่าน่ารักเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วแบบนางเอาหน้ามาใกล้กล้องอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ารักมาก
เอา
ไม่หยุด
น่ารักหมดไม่หยุดไม่หยุด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกี่รอบอุ้ยเขาทำเล็บเป็นหน้าตัวเองเหรอ
ใช่นางเอาหน้าตัวเองติดเล็บชื่อตัวเองหน้าตัวเองเออ
อันนี้แหละแมวดำเหรอ
แมวดำนางมี character เป็นแมวดำ
แมวน็อกเหรอ อ่า character ชอบความแบบน่ารัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิอันเนี้ยดูดิคือซูมขนาดเนี้ยหน้าตายังแบบหล่อแล้วเอาการ
ไบแอดปะไบแอดปะ
เออนิดนึงใช่คือชอบซีนนี้เพราะว่าเป็นซีนน้องเน็กคือจริงๆอ่ะชอบทุกซีนที่เป็นน้องเน็กเพราะว่าชอบน้องเน็กมาก
สุด แต่ เอ็ม วี นี้คือดูเป็นหนุ่มแบบหวานสนุกสนานกันทุกคน
อืม ใช่ใช่ใช่แล้ว
แม้แต่ขุนพลที่ฉันมองว่าแบบ
เท่อย่างเงี้ยเหรอ
คนเนี้ยที่สุดฉันให้อยู่แบบ
เออแล้วก็อีกซีนที่ชอบคือของคอปเปอร์
เป็นฮี
<laughs> หล่อคือ
เออหนุ่ม
เออรู้สึกว่าหล่อมาก
ล็อกเจแปนบอยเวอร์
คือแบบจังหวะที่แบบเอามือแบบเปิดกล้องมาแล้วแบบโอ้โหเห็นเป็นหน้าแล้วคืออันเนี้ยเหมือนมันจะมีกิมมิคที่แบบว่าเล็บอะที่เล็บมันเด้งออกมา
อืม
ของแบบคอปเปอร์ที่มันจะแบบเรืองแสงอะเนี่ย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  เออนางแบบมีลูกเล่นกับเล็บแล้วแบบ
ชอบความกิมมิกอะไรแบบนี้เนาะ
เท่เท่ จริงน่ารัก
คือเล็บเด่นจริงในในแบบเอ็ม
ขุนพล
วี เนี่ย เขาแต่งหน้าแบบหวานกันทุกคนเลยอะ
โคตรจะจึ้ง
น่ารัก
น่ารักหน่อย <laughs> อีกแล้ว
พี่เตย
สำหรับใครที่เป็นมัมหมี่นะคะ ก็สามารถมาพูดคุยได้
ช่องนมผงให้เอเอหน่อย
เพราะคุณจะเจอมัมหมี่ในนี้เออ
อยู่ในนี้ <laughs> อยู่ตรงนี้หนึ่งลาย
ก็คือจริงๆ เอ็มวี เนี้ยแบบมีนักออกแบบท่าเต้นชาวญี่ปุ่นมาร่วม choreograph ให้ด้วยเออคือเขาเป็นแบบแชมป์นักเต้นแชมป์โลกเลยนะครับแต่เป็นญี่ปุ่น
โอ้
ไว้
ไม่
ก็
เออ
ธรรมดา
ถึงว่าแบบอันนี้มันออกมาแบบ feel ญี่ปุ่นเลย
หมา
ใช่
ทำไมถึงเป็นหมาหมาจริงเงี้ยเหรอที่นางที่น้องเลี้ยงอะนะ
นาง หมาหมาแบบที่นางเลี้ยงชื่อเต็มเต็มนี่นางก็ทำเล็บเป็นรูปหมาตัวเองรักมาก
แล้วทำไมมันก็ ตูดหมา
จริงเหรอ
<laughs> เป็นคอกี้ตูดคอ
อ๋อ
ตูดคอ
กี้
ตัวคอกี้
กี้
ก็คือ เอ็ม วี นี้แบบว่าเออสดใสดีแล้วก็คือดีใจที่น้องได้มาแบบว่าร้องเพลงประกอบซีรีส์อันนี้เพราะว่าคือดูแบบ trailer ซีรีส์มาแล้วเหมือนกันคือ trailer ซีรีส์แบบว่าดีมากคือทุกคนต้องไปดูแล้วคือเพลงเนี้ยมันชื่อว่าแบบเพลงกั๊กใช่ปะคือจริงๆอ่ะคือได้ยินมาแล้วแบบว่าท่อนหนึ่งแวบๆในแบบ trailer ซีรีส์คือมันจะเป็นความสัมพันธ์ของไอ้หนุ่มแบบว่าสี่คน GELBOYS ใช่ปะที่แบบว่า
อืม
นางจะความสัมพันธ์แบบว่ายุ่งเหยิงนิดนึงอ่ะแล้วก็คือแบบคล้ายๆกับ
ภายในกลุ่มกันเองเหรอหรือว่า
เออในนั้นในนั้นกันเองในสี่คนเอ
กับว้าย complicated ว่ะ
อใช่แล้วคือแบบมันเป็นความสัมพันธ์แบบว่าเออกักกันอะ
เอา
อืม
เออแบบว่ากักกันไม่ยอมแบบว่า
เธอไม่พูดฉันไม่พูดเด้อ
ไม่ยอมให้สถานะชัดเจนอะไรแบบนั้นอะแล้วแบบเออพอมาฟังเนื้อเพลงเมื่อกี้มันแบบมันก็มีความแบบว่าเออกักกักแบบว่าเออเข้ากับซีรีส์มากก็เลยแบบว่าชอบมาก
ไว้ เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้ร้องประกอบซีรีส์
ใช่
เป็นเพลงแรกเลย
เออเป็น
คือเป็นเพลงแรกที่แบบทั้งวงได้ร้องประกอบซีรีส์แต่ว่าเหมือนแบบคนอื่นในวงที่เป็นแบบว่าไปร้องเดี่ยวอะไรแบบเนี้ยก็คือมีมาก่อน
ใช่ไหม ก่อนหน้านี้
อืมเขาแต่งหน้าร้านน่ารักกันทุกคนเลยอะให้ตายเถอะ
เล็บน่ารักมากก็แล้วเมื่อกี้เด้งเล็บออกมา
จริง อุ้ยมีลูกโป่งด้วย
กิมมิกเนาะทำไมต้องลูกโป่งอะลูกโป่งของคือของใครพีมเหรอ
มันคือเล็บเล็บภู
ภูอ๋อคนนี้เหรอ
นี่น้องภูน้องโกยโตยสีโขย
แปลว่าอะไรวะ
ไม่
ไม่
มันแปลว่าอะไรวะ
คือตอนเด็กปะ
ใช่ไม่เคยดูหรอ
ตอนเด็กที่พูดไม่ชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ดูนะพี่หลิว
คืออะไรอ่ะ
ภาพจำของฉันคือคือตอนที่น้องน้องเตะน้องของน้องอีกทีนึงอะเตะน้องอัดผนัง
เอ้ยแต่ซีนนี้ก็เท่นะอ่ะไหนๆก็ไหนๆเลยอะชื่ออะไรกันบ้างนะอ่ะ
มันไม่น่ารักอะ
พิมพ์วสุ
พีมมาคีดขุนพล
มาคิดขุนพล จินวุก
อ่ะจินอุกเน็กอ่ะทั้งหมดมีเท่าไหร่อะสิบสองปะ
เน็ก สิบสองอุ้ยเมื่อกี้น้องจังไปแล้วนี่
โซ มี
จัง
พี่จัง
จัง
อลัน
มา
จัง
เอเอ
อารันเอเอเอ้ย
น้องภู
ภูไทย
ไทยคอปเปอร์
คอปเปอร์
ฮาร์ด
ฮาร์ดแล้วก็
เอเอ
เอเอ
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
เหมือนขาดอีกคนนึงเลย
หล่อนไม่นาป่ะ
เออเหมือนขาดอีกคนหนึ่งเลย
จริงเหรอ
เคเคครบแล้วแหละมันต้องครบแล้วแหละ
แต่นักแสดงน่ารักอยู่นะ
พีเจ
ฉันชอบคนนี้น้องฝรั่ง
อ่า
ชื่ออะไรไม่รู้แต่น่ารัก
ฉันชอบคนนี้
เออคนนี้ก็เท่แต่ฉันชอบฝรั่ง
เออไข่เท่ดี
คนเนี้ยพีเจอ่ะเป็นเพื่อนกับขุนพลเรียนนิจุ
อ่า
ไว้
เออแล้วนางก็มาเล่นเอ็มวี
แล้วมาแข่งไอ้นี้ด้วยปะเหมือนจะไม่ได้แข่งเออเลิศว่ะ
เราน้องพลอยคิดว่าแบบสไตล์เพลงนะแบบแตกต่างจากที่แบบบาสเคยออกมาไหม
จริงๆรู้สึกว่าเพลงเนี้ยเข้ากับ character น้องบัตมากเพราะว่ามันจะมีความแบบว่า ซนๆน่ะมันเป็นแบบเด็กผู้ชายซนๆสดใส
ติดดื้อ
ยังยังไม่ได้โตขนาดนั้น
เออ
เออ
จริงๆคือคือเพลงก่อนหน้าเนี้ยมันจะเป็น feel แบบว่าอ่ะเท่ๆใช่ไหมจริงๆเพลงสดใสก็แบบเออเคยมีมาก่อนเหมือนกันแบบว่าเพลงแรกเนี่ย Because of You I Shine ก็แบบเออสดใสแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแบบเพลงแบบเท่ๆแบบดูโตๆไปเลยแต่งตัว all black เนี่ยแต่ว่าพอมาอันเนี้ยมันรู้สึกว่าเออมันแบบน่ารักสมวัยแบบเป็นแบบวัยรุ่นนะวัยรุ่นสยาม
อืม
feel นั้นมาแบบแต่งตัวน่ารักทำเล็บเออก็เลยแบบชอบสดใสสมวัย
อืม แต่ฉันรู้สึกว่าแบบพวกวงการ T-pop อะพยายามจะไม่ให้วงใดวงหนึ่งอะยึดติดกับคอนเซปต์ไหนเลย
คือไปหมดเออ
พยายามหลากหลายคือคือออกไปให้ให้เขาเห็นแบบหลายมุมมองอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันคือมันก็เป็นเสน่ห์
เออ
T-pop อย่างหนึ่ง ที่เออที่ชอบเหมือนกัน
ถูก
ฉันรู้สึกว่า feel มันเหมือนแบบมันทำให้นึกถึงกามิกาเซ่หรืออะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกันตัว เอ็ม วี อะ
อืมอืมอืมใช่
อืม
แล้วถ้าให้เลือกหนึ่งคนทำเล็บตามอยากเลือกตามอยากเลือกทำเล็บตามใคร
คือต้องไปนั่งส่องอีกรอบคือคือ
ต้องต้องส่องเล็บอีกรอบ
<laughs> ต้องแบบ
จะต้องไปนั่งส่องอีกรอบ
close up close up เลย
แต่ว่าถ้าให้เลือกไวๆก็คงจะเลือกชื่อชื่ออะไรนะเขียวๆ
คอปเปอร์
คอปเปอร์เหรอ
เออคอปเปอร์ที่ที่มันมีแบบแดงๆดำๆฉันชอบสีแดงฉันก็อ่ะ
ฉันเลือกน้องเน็กแล้วกันรู้สึกว่ามันสดใสดี
<laughs> ตูดหมา
ไม่ไม่ไม่อันนั้นน้องไทย
ไม่ใช่ตุ่นหมาเออ
อ๋อไทย
แต่ไม่เห็นเล็บเอเอฉันอยากดูเล็บเอเออะ
อุ้ยเล็บเอเอจะเป็นแบบว่าของกินหมดเลย
หรอฉันทำตามเอเอเนี่ยแหละฉันหิวไหนอะฉันจะเห็นของเอเอได้ยังไง
เอ้ยแต่ของพีมก็เท่นะ
ไปดูไปดูอันนี้ไหมซีนเอเอ
อันนี้ใครนี่มาคิดแต่คอปเปอร์ดูดูแบบเท่ดูแบบ
อันนี้มาร์ค
ไหนลองแฟนฉันบัตรให้ฟังหน่อย
สวย ลองตามนะคะทุกคนอะ
เอาจริง
เร็ว
อ้าวทุกคนนับสามสองหนึ่งพัสวีมาคิดคุณพลชุติวัฒน์คิมจินวุกชายานนท์ณัฐกิจภูทัชชัยเดชาวัฒน์อาชีลกรจังที่พิมวสุ
ๆเอา
บี ยู เอส บัตอิสเวล บี ยู เอส บัตอิสเวล
เออ
เย้
เย้ใครที่สามารถลองและเต้นแฟนฉันได้ก็คอมเมนต์มาได้เลย
เออ
มาลองเป็นเพื่อนน้องพลอยค่ะ
เลยแต่ยาวเหมือนกันนะ
ยาวสิบสองคน
ก็สิบสองคน แกเล็บขุนพลสวยอะไรอะพีกเหรอ
ไม่เป็นแบบต้มยำปะ
ทำไมอะแล้วทำไมคอปเปอร์
ไม่ คือคือนางอะแบบว่าคือเวลาเวลายิ้มอะเห็นปะนางหน้าเหมือนเห็ดฟางปะเวลายิ้มอะ
ทำไม ชาวออกแบบเหมือนโปสเตอร์อะไรพวกนี้เลย
บูลลี่เหรอ
อ๋อนี่คือสิ่งที่เขาแซวน้องเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้บูลลี่แต่ว่าคือนางแบบว่านางก็คิดเองเหมือนกันว่าเฮ้ย
อ๋อ
อ๋อก็เหมือน
นางก็เป็นเห็ดฟางแบบนางยอมรับตัวเอง เนี่ยเราก็เลยดีไซน์มาเป็นแบบต้มยำอุ้ยนี่ไงของเอเอนี่ไงเป็นของกิน
นี่เอเอน่ารัก
เชอร์ลงเชอรี่ไข่ดาว
นี่ไงพี่เตยจะทำอันนี้
นี่แหละฉันจะทำตามเอเอนี่แหละ ฉันขอเลือกน้องเอเอในการทำเล็บตาม เหมือนเห็ดฟางจริงด้วยอ่ะ
ขอเลือก ขอเลือกน้องเน็ก <laughs> อะไรอะไรก็น้องเน็ก
น่ารักของเอน่ารัก
อ่ะให้คะแนนไหม
ฉันให้สิบนะ เอ็ม วี ดูเพลินอะไรเงี้ยแบบมันดูมี element ให้แบบว่าสังเกตเยอะทั้งเล็บทั้งแบบ costume ทั้งแบบว่าเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่ามันมันหลากหลายดีก็เลยชอบก็เลยให้สิบ
ฉันให้สิบเหมือนกัน เพราะฉันรู้สึกว่า เอ็ม วี ดี แบบว่ามันใส่ character ของแต่ละคนลงในหลาย ๆ อย่าง ฉันคิดว่าถ้าเกิดเป็นแฟนคลับอะน่าจะชอบ เอ้ยน้องหมานี่เป็นของศิลปินคนนี้ หรือแบบศิลปินคนนี้หน้าเหมือนหน้าเหมือนเห็ด <laughs> ก็เลยใส่ไป หรือแบบศิลปินคนนี้ชอบกินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใส่ไปนี่รู้สึกว่ากิมมิกมันเยอะหรือแบบ background ก็แบบเป็นอะไรที่มีชื่อคนมีมีแบบสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่ศิลปินชอบรู้สึกว่า
เออมีตูดหมา
เออเออรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบมันเยอะ detail มันเยอะแล้วก็แบบถ้าเป็นแฟนคลับน่าจะชอบมากๆก็เลยรู้สึกว่าเขาแบบเออ ทำ เอ็ม วี ออกมาดีชอบ
อืมบ่งบอกสไตล์แต่ละคน
อืม ใช่
<laughs> คงไม่ต้องพูด <laughs> ก็คือให้สิบอยู่แล้วเพราะว่าเออชอบมากสดใสคืออย่างที่บอกว่าน้องเน็กเป็น center ด้วยเป็นแบบเออ main นี่แล้วแบบเนี่ยรู้สึกว่า character น้องเน็กอะเข้ากับเพลงนี้ด้วยแบบว่านางจะมีความเป็นแบบสายแฟชั่นอะไรแบบเนี้ยทั้งสามารถแบบว่าเออหล่อเท่ได้แล้วก็น่ารักด้วยแล้วก็อย่างเพลงเนี้ยเหมือนที่ทุกคนบอกเลยว่า
อืม
costume ดี makeup ดีแล้วก็แบบว่าพวก detail เล็กๆน้อยๆอย่างแบบอะไรเล็บแต่ละคนงี้แล้วก็พวกแบบเขาเซตฉากดีด้วยนะแบบว่า
อืม
เขาเขาเหมือนซ่อนอะไรไว้ในแบบฉากตลอดเลยแบบ
อืม
อืม
โปสเตอร์โปสเตอร์เห็ดขุนพล
เหมือนแบบท่อนขุนพลร้องก็มีโปสเตอร์ขุนพลหรือแบบจังร้องก็มีชื่อจังอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออเออนางจะแบบมีซ่อนอะไรไว้
แต่มุมกล้องก็ดีนะคือค่อนข้างหลากหลายแบบเดี๋ยวไอ้ซูมไอ้ zoom in zoom out อ่ะเออแล้วก็มีแบบ
ดูแบบมีหลายมุม
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
หลายมุมหลายแบบ
กราฟิกก็ดีนะแบบว่าลูกเล่นที่แบบอ่ะทำเป็นแชทเงี้ยทำเป็นแบบ story ไอ จี Close Friend เป็นแบบไลฟ์
อืม
ไอ จี อะไรแบบนั้นเออน่ารัก
เพราะเขา co กับ Close Friends Official
อ่า
เดี๋ยวเรียกเก็บค่าเลยอ่ะ
ก็ ก็ก็ถ้าบัสมาดู reaction อันนี้คุณอยากจะบอกอะไรกับบัสคะ
เอ
ถ้าข้อความนี้ส่งไปถึงบาส
อ
รักนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
เอออ่ะให้คะแนนให้คะแนนกันแล้วอ่ะให้ให้ฝากช่องหน่อยอ่ะพี่เตยฝากช่องหน่อย
อ่ะโอเคนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็พวกเรา Close Friends Official นะคะ ก็ช่องเรามี Super Thanks แล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากสนับสนุนเนี่ย ก็สามารถกด Super Thanks สนับสนุนช่องเราได้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมี ไลน์ Open Chat แล้วค่ะ ใครอยากมา chit chat กับเราเนี่ย ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ แล้วก็มา chit chat คุยกับช่องเราได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Close Friends Official ด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะ วี อาร์ คนไหนหรือว่าเอ่อแฟนคลับวงไหนเนี่ยที่เข้ามาชม เอ็ม วี แล้วอยากมาคอมเมนต์ React ด้วยกันเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าใครอยากแนะนำศิลปินคนไหนเนี่ย หรือว่าชอบใครก็มาขายวงนี้ให้เราได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย